สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า ขากล่องยังบ่ได้จ้า แม่หวานก็เลยได้กินแบบนี้จ้ะแม่หวานยืนกินเพราะลุงก็อยู่จ้า แต่ว่าเขาเขาถอนฟันนะหน้าเขาหน้าบวมนึ่งปลาจ้ะพี่น้องจ้านึ่งปลาใส่ผักกวางตุ้งนะคะ จ้ะปลาสองตัวกินสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ย หวานตำมักแก้วบักเอ่อ อ่าแก้วไอ กระเทียมหัวหอม แล้วก็ พริกสดนะ แล้วก็น้ำปลาร้าที่แม่เตียวเขาส่งมาให้นะจ๊ะ อร่อยนะ <laughs> แมงวันจ้ะ พ่อลุงยังไม่มาไม่ถึงหรอกพ่อลุงไปกรุงเทพยังกลับมาไม่ถึงหวานเตรียมรอหวานเลยกินรอเขาบอกให้กินเลยจ้ะ เขาหน้าหน้าเขายังบวมอยู่จ้ะเขาถอนฟันเนาะ อืมอันนึ่งปลาจ้ะนี่แหละสามคนพ่อแม่ลูกก็จะกินอันนี้แหละจ้ะ ไม่ต้องเห็นหน้าหวานหรอกเนาะเพื่อนๆจ้า เห็นไหม นึ่งปลาใส่นางพิงอยู่ไหนไม่รู้นางพิงไปไหนไม่รู้ อ๋อนางพิงเขานอนอยู่ตรงนู้นนะเพื่อนๆจ้า เห็นไหมเขานอนเฝ้าแม่เห็นไหมเพื่อนๆจ้า หาอะไรโอ้โอ้กำลังมาเห็นแม่เห็นแม่ อ่ามาแล้วจ้านางพิงมาแล้ว <laughs> มานอนใกล้ๆแม่นี่ละนี่เนี่ยไม่ไปไหนหรอกเนี่ย หาอะไรนาง <laughs> เนี่ย หวานกินได้กินอย่างเงี้ยจากขากล้องไม่หวานไม่มี โอ้ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวเย็นให้ แวะโลตัส สารยาได้ไหมเนาะ <laughs> โอ้ เขาปิดพี่น้องจ๋า เขาปิดนะอันเนี้ย โทรศัพท์กับ กับเสื้อผ้าเขาปิดแต่ของกินเขาไม่ปิดจ้ะอืมโอ้ยเดี๋ยวจะจัดแมงวันอือหือ โยกไปโยกมาขอโทษนะคะพี่น้องจ๋า ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะเข้ามารับชมคลิปแม่หวานเนาะ ไปไหนมาไหนให้เพื่อนๆพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเพื่อนๆจ้า สู้ไปด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ เขาให้กำลังใจเราเราให้ กำลังใจเขาเนาะอันเป็นสิ่งที่ดีเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วพอลุงอยู่ นี่วันที่สองแล้วเด้อที่ได้กินแบบนี้ สร้างแมงวันเด้ มาจ้าเพื่อนๆจ้าเนี่ยเห็นไหม อืมเนื้อแน่นๆเลย <laughs> ไปตกมาจ้าเพื่อนๆ <laughs> เอาผักกวางตุ้งนี่ซื้อเด้อ ห้าสิบบาท ซื้อสิบบาท อืมรำคาญรางวัลจัง <laughs> อืม หายรำคาญรำคาญเห็นมันจับอะไรไม่ได้ด้วยเนี่ย <laughs> อืม อืม อืมอ่ะ เดี๋ยวจะไปซื้อวันอาทิตย์โอ้ขากล้องนี่ก็ได้เนาะ <laughs> กล้วยบ้านแม่หวานก็ไม่อดกินเด้อมีมะนาวได้ไงมะนาว <laughs> มะนาวไปเจ็บมา ต้นมันอยู่นู่น อยู่ใกล้อยู่นี่แหละค่ะแต่ว่า เดินไปหน่อยนึง มันไม่ได้อยู่สวนครัวนี่นะ <laughs> อืม อือหือ ไอ้ย่าไปเล่นน้ำจ้ะเปียกอีลอมอีลอก ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ลูกๆก็ได้ เขาซนเนาะ หวันพี่น้องโอ้ย ทำไมมัน ต้องพ่อลุงอยู่จัดการมัน พ่อลุงไม่อยู่ ถ่ายเสร็จแม่หวานจะนั่งกินดีๆ <laughs> ไปหาน้ำอยู่ <laughs> รำคาญเนาะเพื่อนๆจ๋า กินปลาชิ้นนี้แล้วก็จะ ลาเพื่อนๆเนาะ เพราะลุงอยู่อยู่ยังมาไม่ถึงหรอกเดี๋ยวหวานทำก่อนมาเขาก็ไม่กินหรอกหน้าเขายังบวมไม่หายเนี่ยคำสุด คำอีก จะลาเพื่อนๆเนาะอุ้ยขอโทษจ้ะ อืม ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปแม่หวานแม่หวานขอบคุณน้ำใจเพื่อนๆมากๆจ้ะ ขอบคุณจากใจเลยนะคะสวัสดีค่ะ